อ้าวครับ สวัสดีครับ พี่น้องมื้อนี้ ตำ แซลมอน แครอทสตอนี่ นี่ครับ มากินน้ำกันครับพี่น้องครับ นี่ครับสุดยอดเลยนี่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  ครับนี่ ของดีของดีของดีเฮ้า เนี่ย รสชาติจะเป็นยังไง มาถ้ากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อตำ ตำเองกินเอง นี่ครับพี่น้อง ไปโอเคพี่น้องไปเบิ้ง ตำกินครับพี่น้องครับ
โทรหาพี่บุญนัทเท่าไหร่ก็ไม่รับว่าจะไปรับ
อืม
มาเลย เดี๋ยวที่หน้าก็ไปรับ อ่าเธอพ่อเธอเธอไม่กล้ากับฉันที่เธอกล้าจัง เธอบอกพ่อพ่อ พ่อวันอังคารมารับเลยจะไปกินแซลมอนบอกงี้โทรไป
ใส่เครื่องครับใส่เครื่องก่อน อืม
นี่นะ บอกพ่อเลย แล้วก็เมื่อกี้ฉันโทรนะ <coughs> เมื่อวานฉันโทรไลน์โทรธรรมดาเธอไม่รับวันนี้ฉันก็โทรธรรมดาโทรไลน์เธอไม่รับ ฉันจะไปรับเธอมาเธอก็ไม่รับเพราะเธอไม่รักฉันไง
ใส่อีกน้อยครับน้าว อืม
แล้วทีหลังก็คือให้โทรไลน์ไปใช่ไหม
น้าวครับ ปลาร้าปลาร้าที่นี่ปลาร้าขวด ปลาร้าปลาร้า อืม
กินอะไรกันเนี่ย
นี่น้ำปลา
ได้
ผงนัวครับพี่น้อง ใส่หลายใส่แซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย อืม บ่ตำดอกข้นน้องพี่พี่น้อง
ก็
ครับ ใส่ไป บุกฮุงครับพี่น้องใส่บุกฮุงแครอท
พ่อเธอตัวอะไรพ่อ ฉันไม่ใช่พ่อเธอนะเธอ
อืมแครอทใส่ลงไป อืม อืม คน
วันเสาร์ไม่ดีอ่ะบน
แซลมอน นี่พี่น้อง แซลมอนแซลมอนอืม ตำแซลมอนเลยใส่ลงไป
แล้วแต่ว่าวันอังคารหรือวันไหนดู พ่อก็ว่าไงแล้วหนูก็บอกมา
ใส่ลงไปแซลมอน อืมใส่ลงไป อืมใส่ลงไป
ส่งไปแล้วเขาก็คงไม่ตอบเลยหรอกว่าขับรถอยู่อะ
แซลมอนอืม ยังบ่พอเลยพี่น้อง อืมสตอ มันสตอครับใส่ลงไป อืม อืม
เออไม่เสียแล้ว
ใส่ลงไป นี่นี่ก็ข้นตัวบาดนี่ อุ้ย อืม นี่ครับพี่น้อง ตำแซลมอน
โอเคแค่นั้นแหละพ่อตอบยังไงก็ไลน์มา
โอ้โหพี่น้องเลย
แค่นี้แหละฉันง่วงนอนแล้ว
นี่พี่น้อง นี่ครับนี่ครับอืม
พ่อขับรถอยู่
อืม นี่ครับ
ก็เย็นแล้วฉันเลิกงานแล้ว
ตำแซลมอนพี่น้องนี่ อืม มากินน้ำกันบาดนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เทได้บาดนี่ นี่ครับพี่น้อง อืมอืม อืม เฮ้ยหอมทุ่นทวนเลยวะหอมหอมหอมพี่น้องหอมครับ
งั้นวันอังคารน่ะ ป้าก็ไปรับอันดามันด้วยเลย
โอ้ยสุดยอดเลยหอมครับ อืมอืม อืม
กับตันด้วยก็ได้ ไม่ต้องให้ยายมารับก็ได้
อืม เรียบร้อยนี่ครับพี่น้องครับ ตำแซลมอน มันน้ำนี่แถมมีหอยนางรมพร้อมนี่นี่นี่ หอยนางรมพร้อมนี่ครับ ตำปลาแซลมอน แครอทหุ้งเฮา นี่ อืมเบิ่งไก่ก่อน นี่ อืมเบิ่งไก่เลยพี่น้องเนี่ย เอาสวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง มากินน้ำกันเนี่ย เฮ้ยจักสิแซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บ นี่แหละมาพี่น้องมา มื้อนี้ตำแซลมอนเด้อตำแซลมอน ตำแซลมอนใส่ หมักสตอ ได้ละหมักสตอหลายๆเพิ่งได้เบิดล่ะเนี่ย นี่พี่น้องเดี๋ยว ต่อคำใหญ่ๆเลย นี่ครับ นี่ ตำแซลมอนกินสตออ้าวลุยพี่น้องลองเบิ่งกันเด้อ อืม ถือกันไปเลยไหม อืม อ๋อครับ อืม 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 ให้เอาบักสตอไป อืม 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 อืมสุดยอด แซ่บจนจับ อืม อืม คักคัก คักเลย เต็มซ้อนเต็มปากเต็มคำ แซลมอน อืม เกือบเนี่ย อืม ยังไม่เนี่ย อืม หอยนางรมพี่น้อง หอยนางรม ไงอืมหอยนางรม อืม อืม
อร่อยมาก
อืม อะไรอ่ะ หอยนางรมครับ อืม อืม โอ้ย อืม หอยนางรมลงไป เช็คโตเลยนี่อืม อืม ว้ายกักเป็นยัง อืมทั้งแซลมอนทั้งหอยนางรม อืม นี่ครับพี่น้อง อืม นี่คำนี้เหรอ อืม ปัง ครับครับ ครับครับแค่นั้น อืม เนี่ย เต็มเต็มแซลมอน อืมน้ำน้ำคักมันยัง เอาลมสักหน่อย ไว้นั่งลม ไม่แจ่มนะ อืม อืมคักคัก โอ้ย <coughs> คักอีเละไซมอนมา อืม อืม อืมสุดปัง แบบไร อือหือสุดยอด นอนจะรอไป คักว่า อืม ว้า เบิดแล้วพี่น้อง เอาไปแบ่งให้เจ้ากินน้ำกัน ไปละคลิปนี้พ่อตำแซลมอนแซ่บนี่สิเลย สุดยอดพี่น้องไปครับสวัสดีครับ เยี่ยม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 